สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกันนะครับกับทันข่าว Today ครับและวันนี้เป็นทันข่าว Today ช่วงพิเศษนั่นก็คือทันข่าวสุขภาพกันครับอยู่กลางของช่วงสงกรานต์แบบนี้หลายคนก็รู้สึกว่ามีความสุขแหละแต่ในมีความสุขทั้งทีก็มีความยั้งอื่นๆอยู่ว่าเอ๊ะฉันปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคำถามเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับเพราะมีการพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงว่าหลังสงกรานต์ผ่านพ้นไปตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดของประเทศไทยอาจจะสูงทะลุแสนก็เป็นไปได้นั่นคือการมองแบบแย่ที่สุดเผื่อไว้ก่อนหรือว่า worst case scenario แต่จริงๆแล้วมันมีโอกาสจะไปไกลถึงขนาดนั้นไหมวันนี้เดี๋ยวมาไขข้อข้องใจกันแต่ก่อนอื่นฝากติดตามนะครับทางช่องทางของเรานิดนึงนะครับหลากหลายช่องทางครับก็พิมพ์ search เข้าไปไม่ว่าคุณจะชมเราหรือแม้แต่ติดตามเราผ่านทางโซเชียลมีเดียไหนของคุณก็ตามครับพิมพ์คำว่าทันข่าว Today แล้วฝากกดดอกไม้กด subscribe กด follow นะฮะหรือว่ากดกระดิ่งก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้กันเสมอแล้วก็ไม่พลาดข่าวในการติดตามกันเสมอด้วยเช่นกันครับจริงๆแล้วมีการพูดถึงเรื่องของการคาดการณ์กันว่าหลังจากสงกรานต์ผ่านไปซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลกลับบ้านแห่งชาติของพวกเรานะครับการเดินทางมันเยอะความเสี่ยงก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นบางคนพูดว่าเราอาจจะเห็นตัวเลขหลังสงกรานต์ติดพุ่งไปถึง เกินวันละแสนคนอันนั้นคือ worst case scenario หรือในกรณีที่เลวร้ายรุนแรงที่สุดที่คาดการไว้มันจะไปไกลถึงขนาดนั้นไหมอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันนะครับวันนี้ต้อนรับศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภินเกียรติบุรณกุลนะครับหัวหน้าสาขาวิชาโรคติดเชื้อภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม มันสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ก่อนฮะคุณหมอคิดว่ามันเป็นยังไงครับและโดยเฉพาะถ้าสงกรานต์มาเกมจะเปลี่ยนไหมครับคุณหมอ
สถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเป็นยุคนี้เป็นยุคของโอไมครอน ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าถึงแม้ว่ามันจะติดง่ายติดเร็ว แต่ว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยเราก็ยังพอเอาอยู่เมื่อเทียบกับเดลต้านะคะ แต่ถ้าเมื่อหลังสถานการณ์สงกรานต์แน่นอนก็คือในฐานะที่เป็นแพทย์เนี่ยเราก็ต้องคาดการณ์แบบเวอร์ไว้ก่อนว่ามันจะอยู่ในทางเลวร้ายไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเทศกาลสงกรานต์ที่เราทราบดีก็คือ 1 มีการเคลื่อนที่ของคนหมู่มากใช่ไหมคะ
ครับ
รวมถึงกิจกรรมที่มีความเสี่ยง เช่น ถ้าเราจะไปใกล้ชิดกันใช่ไหมคะ กลับบ้านไปหาครอบครัวใช่ไหมคะ ก็เดินทางกลับบ้านไป เพราะฉะนั้นมีคนรวมกันหมู่มาก มีกิจกรรมที่เราอยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่นับว่าต้องเปิดหน้ากากกันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคือทั้งกิจกรรมแล้วก็จำนวนผู้คนเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดว่ามันก็เป็นความเสี่ยงของการที่จะเกิดมีเคสหรือจำนวนเคสที่มากขึ้นได้ในช่วงหลังสงกรานต์
ครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้อยู่กลางสงกรานต์กันเลยฮะคุณหมอมีอะไรแนะนำว่าอันนี้สำคัญมากเลยขอร้องว่าอย่าตะกาศตกเรื่องไหนสำคัญเป็นพิเศษเลยคุณหมออยากฝาก
ถ้าแนะนำถ้าทำได้นะคะ 1 ก็คือ ทุกคนควรได้รับวัคซีนนะคะ ณ จุดนี้โดยความเห็นตัวเองเนี่ยอย่างน้อยต้อง3ละ นะสองก็ยังโอเคพออนุโลมนะแต่อยากให้ทุกคนได้รับอย่างน้อย3เข็มนะคะณจุดที่เราจะก่อนกลับไปสงกรานต์หรือว่าช่วงสงกรานต์แล้วเนี่ยเพราะว่าได้ยินว่าก็รณรงค์กันอยู่ช่วงนี้นะคะ อันที่2คือถ้าพวกเราหรือว่าลูกหลานจะกลับไปสงกรานต์เนี่ย-7 วันพยายามทำตัวเองให้สะอาด เช่นเราไม่ไปที่เสี่ยงหรือไปที่ว่าจะไปใกล้ชิดกับคนที่เป็นโควิดเพราะว่าโดยเฉลี่ยระยะฟักตัวก็ประมาณจริงๆระยะฟักตัวมาสัก 3-5 วันนะแต่ถ้าเราทำตัวเองให้สะอาดก่อน7วัน เราก็จะไม่ได้อยู่ระยะฟักตัวที่เราจะกลับไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ
ครับ
อันต่อมาคือถ้าทำได้ ATK สักครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะกลับไป
สักกี่วันก่อนที่เราจะเจอญาติดีแต่จริงๆวันนี้11แล้วนะวันนี้ 11แล้วอยู่ตรงกลางแล้วเราลองดูแล้วกัน
ใช่ใช่ บางคนอาจจะเริ่มกลับไปแล้วได้จริงๆแล้วคือถ้าเป็นไปได้ก็คือ24ชั่วโมงค่ะก่อนจะกลับแต่ว่าอย่างที่บอกคือเราต้องสะอาดมา-7 วันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่สะอาดบางทีมันก็อยากจะตรวจอยู่ในช่วงที่อาจจะเป็นระยะฟักตัวก็ได้ถ้าเรา
ครับ อาจจะไม่เจอตรงนั้น
ใช่มันถ้าเราคิดว่า เราปลอดภัย 100% 7 วันเราตรวจวันนี้นะคะเราก็จะน่าจะไม่เป็นเราก็กลับไปบ้านด้วยอย่างสบายใจนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งในอุดมคติก็คือเราก็จะได้ยิน DMHTT นะแต่ว่าจริงๆอยากจะเหลือแค่ DMHT พอ D ก็คือ distance social distance ใช่ไหมคะเช่นเรากลับไปเนี่ย
distance
กิจกรรมเราเว้นระยะห่างได้ไหมแต่ก็เข้าใจนะสงกรานต์บางทีมันก็ต้อง
เจอญาติทีนึงอยากกอดอะคิดถึงปีนึงเจอที
ใช่รดน้ำใกล้ๆอย่างนี้ก็อันที่2คือ M mask
mask
ถ้าจะใกล้เนี่ยใส่ mask S ก็คือ hand hygiene ก็คือล้างมือบ่อยๆค่ะ
อ๋อ DMH H คือ hand ก็คือล้างมือซะโอเคครับ
hand ใช่ใช่ T สุดท้ายก็คือเป็น temperature คืออุณหภูมิกับ test นั้นเราก็หวั่นวัดอุณหภูมิตัวเองแล้วก็เอ๊ะถ้าสงสัยไม่แน่ใจ
อืม
test ก็คือเดี๋ยวนี้เรามี ATK นะคะเพราะฉะนั้น DMHT อันเนี้ยจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่จริงๆรัฐบาลรณรงค์มาพอสมควรละ
ครับ
ก็ยังใช้ได้อยู่อย่างต่อเนื่อง
อืม
คือจริงๆมันอาจจะเป็นทั้งสองอย่างนะคะต้องรู้ว่าธรรมชาติของไวรัสเนี่ยมันกลายพันธุ์เพื่ออะไรคือมันจะกลายพันธุ์อยู่แล้วไม่มากก็น้อยอย่างเช่นเราได้ยินไข้หวัดใหญ่ถูกไหมคะไข้หวัดใหญ่ก็กลายพันธุ์เล็กๆน้อยๆของมันอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามันกลายพันธุ์แบบเยอะจนกระทั่งทำให้เกิดความรุนแรงเนี่ย มันจะเป็นผลเสียกับตัวมันเอง เพราะว่าอะไรถ้าคนติดปุ๊บคนตายคนตายเร็วไม่แพร่ไม่ได้ไวรัสก็คือตายจากอยู่กับคนไป
อืม
นะแต่ถ้าทำให้ตัวมันกลายพันธุ์แล้วแบบเบาๆมันก็แพร่ไปเรื่อยๆไวรัสอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างว่ากลายพันธุ์จะมากหรือน้อยและกลายพันธุ์จะเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนนะซึ่งก็ต้องติดตามต่อไป คาดว่าน่าจะเป็นโรคประจำถิ่นในที่สุดก็คือเหมือนไข้หวัดใหญ่ที่ไม่หายไปแต่ก็คือเราก็อยู่กับมันและเคสก็อาจจะน้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม
ขึ้นกับว่าในอนาคตเรามีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพเรามียาที่ดียาเรามีละนะคะก่อนหน้านี้เรายังมียาที่แบบก้ำๆกึ่งๆเอ๊ะใช้ได้ดีหรือไม่ดีปัจจุบันเรามียาอย่างน้อย2ตัวที่พัฒนาเฉพาะสำหรับโควิดจริงจังเลยเราก็ได้ยินมาแล้วตัวหนึ่งที่เข้ามาในประเทศไทยนะอีกตัวหนึ่งจะเข้ามาช่วงสงกรานต์พอดี
อืม อืม ครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยัง กังวลมากอยู่ผมว่าจริงๆความกังวลมากของคุณถ้าหากว่ามันทำให้คุณระวังมากมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่อย่ากังวลถึงขั้นกลัวเลยแต่ในอีกด้านหนึ่งถ้าเราจะบอกว่ามันเบาตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ยังสูงอยู่พอสมควร
จริงเน้นย้ำว่าถึงแม้เราจะได้ยินว่าโอไมครอนเป็นสายพันธุ์ที่ดูจะไม่ค่อยรุนแรงนะคะแต่ด้วยความที่มันติดง่ายติดเร็วทำให้ดูเหมือนจำนวนติดมันเยอะ พอจำนวนติดมันเยอะปุ๊บมันก็เลยมีสัดส่วนของคนที่อาจจะรุนแรงดูเหมือนเยอะตาม คือจริงแล้วมันไม่เยอะหรอกแต่พอติดเป็นหมื่นอย่างเงี้ยแน่นอนมันก็เห็นสัดส่วนตรงนี้ที่เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่เราเห็นข้อมูลก็คือส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นรุนแรงก็คือกลุ่ม608อย่างที่เรารู้จักนะคะก็คือผู้สูงอายุ60 ปีขึ้นไปรวมถึงคนที่มีโรคร่วมทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นโรคปอดโรคตับโรคหัวใจแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คือ ไม่ได้วัคซีนนะคะตอนนี้เรามีผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับวัคซีนหลักล้านคนนะคะที่ไม่ได้สักเข็มนะ เป็นล้านคนนะคะรวมถึงกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ได้เข็มกระตุ้นนะคะเพราะนั้นเน้นย้ำก็คือถ้าเราได้รับเข็มกระตุ้นแล้วอย่างน้อย2แต่โดยความเห็นส่วนตัวเนี่ยอยากได้สัก3นะคะเราก็จะทำให้ลดอัตราการเสียชีวิตตรงนี้ได้ถึงแม้รู้อยู่แล้วแหละว่าวัคซีนไม่ได้กันติด 100% อยู่แล้วนะคะประเด็นก็คือคนยังฉีดวัคซีนไม่ครบนะคะอย่างที่ว่ารัฐบาลบอกว่าอย่างน้อยขอ2เข็มแต่ว่าโดยส่วนตัวเองอยากได้สัก3นะทุกคนตอนนี้ควรจะได้อย่างน้อย3แล้วแน่ๆบางคนไปถึง4ไปถึง5แล้วก็มีนะคะเพราะนั้นก็เน้นย้ำในเรื่องของวัคซีน
อ่ะวันนี้อยู่กลางช่วงสงกรานต์เลย ถ้าหลังจากจบสงกรานต์ปุ๊บทุกคนก็จะเดินทางกลับมาทำยังไงต่อครับคุณหมอที่เราจะกลับมาแล้วคุณหมอมีวิธีการว่าอ่ะขั้นตอนการปฏิบัติตัวของพวกเธอทั้งหลายนะหรือถ้าต้อง ATK ควรกลับมาถึงแล้ว ATK เลยหรือรอกี่วันหรือยังไงดีฮะ
ค่ะก็จริงๆอยากให้ประเมินตัวเองสัก 2-3 ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือช่วงสงกรานต์เรา คิดว่าเรามีความเสี่ยงมากความเสี่ยงน้อยนะคะหลักๆเช่นอย่างที่ทางกระทรวงประกาศเนี่ยถ้าเสี่ยงสูงแปลว่าอะไรเสี่ยงสูงแปลว่าใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อใกล้กว่า2 เมตรแล้วไม่ใส่หน้ากาก นะคะ อันนี้หรืออันที่2คืออยู่ในที่เดียวที่เป็นอากาศแออัดกับผู้ติดเชื้อ
ครับ
แล้วไม่ได้ใส่หน้ากากก็คือเช่นผับบาร์รถตู้รถปรับอากาศก็คือมันเป็นที่ที่อากาศระบายไม่ดีนะคะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกเนี่ยถ้าคุณใส่แมสหมดทุกคนมันจะเป็นเสี่ยงต่ำทันที
อืม
นะคะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในที่รถตู้หรือแม้เราอยู่ในที่รถปรับอากาศถึงแม้เราจะใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อแต่ถ้าทุกคนใส่แมสทั้งคู่
อืม
มันจะเป็นเสี่ยงต่ำนะคะเพราะฉะนั้นย้อนประเด็นกลับมาก็คือ1เราก็ทบทวนว่าเราเสี่ยงต่ำหรือเสี่ยงสูงไหมช่วงสงกรานต์นะคะ
ครับ
อันที่2คือเฝ้าสังเกตอาการตัวเองนะว่าเราจะมีอาการส่วนใหญ่ทุกท่านก็รู้อยู่แล้วนะคะก็การ ของอาการทางเดินหายใจไอน้ำมูกเจ็บคอมีไข้ปวดเมื่อยตามตัวอาการเหมือนไข้หวัดทั่วไปนะคะ
ครับ
อันที่3คือระยะฟักตัวนะคะช่วงโอไมครอนเนี่ยระยะฟักตัวจะค่อนข้างสั้นนะจริงๆประมาณสัก 3-5 วันนะคะ
อืม
นั้นจริงๆเราก็นับว่าเอ๊ะจากเหตุการณ์ที่เราเสี่ยงเนี่ยเสี่ยงเมื่อวานวันนี้ตรวจยังไงไม่เจออยู่แล้วนะคะอย่างน้อยประมาณสัก
ครับ
3-5 วันหรือบางคนก็บอกว่าสัก 5-6 วันก็ได้
อืม
อันนี้ในกรณีที่ไม่มีอาการนะคะก็คือคิดว่าน่าจะใกล้ระยะฟักตัวของมันละนะคะแต่ถ้ามีอาการปุ๊บตรวจเลย
อืม
นะถ้ามีอาการปุ๊บคุณตรวจเลยไม่ต้องรอนะคะแต่ถ้ากลับจากสงกรานต์ไปแล้วไม่มีอาการสบายดีก็สักวันที่5วันที่6ตรวจสักทีหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็เพื่อความมั่นใจอีกทีหนึ่งก็วันที่ 10ก็ถ้าบวกลบ2ครั้งก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยจากเหตุการณ์
อืม
สงกรานต์ที่เราอาจจะเสี่ยงไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเราคิดว่าเป็นเสี่ยงต่ำ จริงๆไม่ตรวจเลยก็ได้ นะคะแล้วก็เฝ้าระวังอาการไปแต่ถ้าใครไม่แน่ใจอยากจะตรวจแบบเสี่ยงสูง
อืม ครับ
ก็ได้นะคะก็คือวันที่5วันที่6สักทีหนึ่ง
ครับ
วันที่10อีกสักทีหนึ่ง ก็อยากจะทำความเข้าใจก่อนว่าถ้า ATK 2บวกปุ๊บนะคะ อันดับแรกตั้งสติก่อน
อืม
นะคะเพราะว่าเราต้องดูว่าเอ๊ะตอนที่เราจะทำเนี่ยเราคิดว่าเราเสี่ยงไหมหรือมีความน่าจะเป็นอย่างยิ่งไหมที่เราจะเป็นนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีผลบวกปลอม
ผลบวกปลอม
แปลว่าจริงๆแล้วฉันไม่บวกแต่ว่ามันอ่านว่าฉันบวกถ้ามีอาการแล้วบวกเนี่ยส่วนใหญ่จะใช่นะแต่ส่วนใหญ่ถ้าทำแบบคัดกรองกันเองไม่มีอาการแต่ฉันอยากทำเนี่ยถ้าบวกปุ๊บอย่าเพิ่งตกใจแล้วคิดว่าตัวเองคิดว่าก็ไม่ได้กลุ่มเสี่ยงด้วยเนี่ยให้หาอีกยี่ห้อหนึ่ง
เปลี่ยนยี่ห้อ
มาทำก่อน
ครับ
นะคะ ถ้าอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นลบแนวโน้มอาจจะเป็นบวกปลอมของอันแรกได้นะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่คุณอ่านทราบหรือว่าประชาชนทราบเนี่ยก็คือ ตอนนี้เรามีระบบที่ไม่ต้องทำ PCR ยืนยันแล้วนะคะถ้าไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาล
ครับ
นั้นปัจจุบันตอนนี้มันเป็นระบบแบบผู้ป่วยนอกจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เห็นว่าข่าวที่ออกเนี่ยก็คือถ้า ATK บวกเนี่ยคุณก็สามารถเข้าระบบแล้วก็เข้าสู่การรักษาได้เลยนะคะแต่ว่าเน้นย้ำก็คืออย่าเพิ่งตกใจแล้วก็ลองหาอีกสักยี่ห้อหนึ่ง
ครับ
มาทำดูว่าบวกไหมถ้าบวก2ยี่ห้อหรือร่วมกับยิ่งมีอาการด้วยอันนี้ส่วนใหญ่บวกแน่
อืม
นะคะ
ครับผมแล้วถ้าสมมุติว่าเจอแล้วเนี่ยตั้งสติแล้วด้วยเนี่ยติดแน่ติดแน่แล้วเราต้องเป็นคนเลือกเราต้องเป็นคนตัดสินใจเองถูกไหมครับว่าเราจะเจอแจกจบเราจะ
ค่ะ ค่ะ
Home Isolation หรือจะ Hospital
ค่ะ
อันนี้คือต่อให้เป็นสีเขียวก็เลือกได้ถูกไหมครับ
จริงๆถามว่าจะเลือกได้ไหมก็อาจจะไม่เชิงนะคะเพราะว่าตอนนี้ถือว่าถ้าเราเห็นข่าวปุ๊บก็คือถ้า ATK บวกปุ๊บเนี่ยก็ติดต่อส่วนกลางเช่น1330นะคะณประเด็นตอนนี้คือมันเป็นโอไมครอนหมดละซึ่งแนวโน้มก็คือจะไปที่แบบผู้ป่วยนอกนะคะซึ่งก็คือจะเป็นเจอแจกจบเป็นส่วนใหญ่ละนะคะก็อยู่บ้านไปแล้วคุณก็เข้าระบบเจอแจกจบแล้วก็ถ้าจะต้องได้ยาแล้วเดี๋ยวก็จะมีการจัดการส่งยาไปให้นะคะ
อืม
นี้เป็นต้นส่วนเรื่องของ Home Isolation เจอแจกจบเนี่ยจะมีการติดตามแค่อีกครั้งเดียวที่ 48 ชั่วโมง
ครับ
นะคะแต่ถ้าเป็นระบบ Home Isolation เราจะทำเยอะช่วงก่อนหน้านี้เนื่องจากว่ามันเป็นยุคเดลต้าแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะหรือเป็นโรคที่รุนแรงนั้น Home Isolation เนี่ยเราจะมีเรื่องของการโทรทุกวัน นะมีการอาจจะวิดีโอคอลคุยกับคุณหมอติดตามทุกวันนะซึ่งเป็นยุคที่โรคที่มีความรุนแรงปัจจุบันเนี้ยเราจะค่อนไปทางเจอแจกจบเยอะขึ้นติดตามแค่ 48 ชั่วโมงแค่นั้น
เพราะส่วนใหญ่มันจะหายเอง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นระบบ Home Isolation ก็จะลดลงไปนะคะอย่างที่รามาธิบดีเองเราก็ทำแต่น้อยลงนะคะส่วน Hospital คาดว่าน่าจะเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ Hospital ก็คือหมายความว่ายกโรงพยาบาลไปไว้ที่โรงแรม นั่นก็คือจะมีเช่นมีคุณพยาบาลมีเครื่องออกซิเจนมีการติดตามอย่างเคร่งครัดคือเหมือนน้องๆโรงพยาบาลเลย นั้นตอนนี้คิดว่า Hospital ก็จะน้อยลงไปอีกนะคะมันจะมีอีกคำหนึ่งเรียกว่า Hotel Isolation
Hotel Isolation
Hotel Isolation แปลว่าก็คือเหมือนคุณอยู่คล้ายๆอยู่บ้านแหละแต่บ้านคุณแยกไม่ได้
อืม
เช่นอยู่กัน10คน อย่างเงี้ย
งั้นก็แยกไปอยู่โรงแรมซะเลย
มันก็ไปอยู่โรงแรมแต่ว่าอันนี้ก็จะน้อยอยู่เอาเฉพาะคนที่จำเป็นจริงๆที่ไม่สามารถแยกที่บ้านได้จะเป็น Hotel Isolation ก็จะไม่ใช่ Hospital เหมือนแต่ก่อนละนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คือการติดต่อ 1330 เนี่ยก็แล้วแต่ส่วนกลางว่า เขาจะแนะนำยังไงแต่ส่วนใหญ่น่าจะไปทางเจอแจกจบมากกว่า
ครับ
นะคะแต่ของรามาธิบดีเองเราก็จะมีว่า แล้วแต่ความเหมาะสมว่าคุณจะอยู่ตรงไหนได้
ครับ
นะคะ จริงๆขึ้นกับกลุ่มแล้วก็ขึ้นกับอาการที่เรามีนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นแข็งแรงดีไม่มีโรคร่วมและไม่มีอาการเลยอันนี้จริงๆไม่ต้องอะไรเลยก็ได้นะคะแต่ว่า
ไม่ต้องทานยาก็ได้ถ้าไม่มีอาการ
ไม่ต้องอะไรเลยก็ได้แต่ว่าเราอาจจะเห็นคำแนะนำว่าอาจจะใช้ฟ้าทลายโจรได้ในกลุ่มนี้ถ้าชื่นชอบหรือว่าสนใจอยากจะฟ้าทลายโจรนะคะแต่จริงแล้วถ้าไม่มีอาการอะไรเลยจริงๆไม่ต้องอะไรเลยก็ได้ค่ะ
อืม อืม
ต่อมาคือกระเถิบขึ้นมาหน่อยเช่นมีอาการนะคะเช่นไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอแล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นเกิดเป็นผู้สูงอายุด้วยหรือมีโรคร่วมด้วยนะคะอันนี้คุณหมอก็อาจจะพิจารณาเรื่องของฟาวิพิราเวีย นะคะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมียาอีกยี่ห้อหนึ่งที่เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะดูว่าจะเอาฟาวิพิราเวียหรือจะเอาอีกตัวหนึ่งดีนะคะแล้วก็จะมีแบบแย่ๆปอดอักเสบอันนี้จะมียาฉีดเพราะฉะนั้นการจะได้รับยาต้านไวรัสตัวไหนเนี่ยคุณหมอจะเป็นคนพิจารณาเองนะคะ
กราบขอบพระคุณคุณหมออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และอย่าลืมนะครับติดตามกันได้เสมอแบบนี้นะครับในทุกเรื่องราวสำคัญครับกับทันข่าว Today รวมถึงช่วงของทันข่าวสุขภาพแบบนี้ด้วยเช่นกันทุกวันจันทร์ทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ 10:10 นถึง 10:30 นแต่ตอนนี้เราพักกันสั้นๆแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีเรื่องที่น่าสนใจรออยู่ครับ